สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
ทุกวันนี้นะครับที่เราเติมน้ำมันรถยนต์นะครับผมเราคงไม่รู้ว่ามันมีค่าอะไรบ้างเยอะแยะเนาะซึ่งตอนที่ผมมาหาข้อมูลเรื่องนี้เฮ้ยผมตกใจมากเพราะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมส่วนประกอบของราคาน้ำมันมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมคือต้นทุนเนื้อน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 40-60% ถัดมาก็เป็นพวกภาษีต่างๆนะอยู่ที่ 30-40% เลยนะครับภาษีนะครับผมแล้วก็เงินกองทุนต่างๆนะครับ 5-20% นะครับแล้วก็ค่าการตลาดนะครับผมอีก 10-18% งงไหมครับค่าการตลาดคืออะไรหรือว่าเป็นที่แบบ present แต่ละค่ายใช่ไหมCaltex Textron นะครับผม S Revolution อะไรพวกนี้แต่สำหรับผมค่าการตลาดเหมือนแบบเหมือนไม่จำเป็นไหมเพราะว่าทำไม คุณอยู่ใกล้ปั๊มไหนคุณสะดวกปั๊มไหนคุณก็เติมปั๊มนั้นในความคิดส่วนตัวนะบางคนอยู่ต่างจังหวัดแถวเนี้ยมีปั๊มปั๊มเดียวก็ต้องเติมปั๊มนั้นถูกไหมครับผมคิดว่าค่าการตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ เหมือนเป็นค่าที่เราไม่ควรจะต้องเสียเลยนะครับผม ทีนี้มาดูกันต่อนะครับถัดมานะครับคือราคาขายปลีกนะครับผมโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยคือ ราคาณโรงกลั่นผมหาข้อมูลมานะครับผมเจอมาว่าประเทศไทยนะครับมีโรงกลั่นอยู่ทั้งหมด7โรงด้วยกันนะครับผมแต่ราคานะครับถูกคำนวณจากราคาหน้าโรงกลั่นประเทศสิงคโปร์ครับนอกจากราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์แล้วยังต้องเสียค่าประกันเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติน้ำมันอยู่สิงคโปร์จริงๆอ่ะ จะถูกส่งมาประเทศไทยอ่ะมันต้องเดินทางนะครับอันนี้นะครับและก็นั่นแหละครับนอกจากค่าประกันแล้วก็มีนี่แหละครับค่าขนส่งเพราะว่าถ้าน้ำมันอยู่ที่สิงคโปร์จริงๆนะครับผมก็แปลว่า ต้องขนส่งจากสิงคโปร์มาประเทศไทยนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับก็เป็นภาษีสรรพสามิตภาษีเทศบาลอะไรอย่างนี้นะครับผมกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะครับผมก็จะมีนี่นะครับส่วนแรกนะครับกระทรวงการคลังนะครับผมก็ตามพรบภาษีสรรพสามิตนะครับผมเพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ 10% ของภาษีสรรพสามิตนะครับผมเพื่อส่งให้กระทรวงนะครับผมมหาดไทยเพื่อนำมาบำรุงท้องถิ่นนะครับผมถัดมานะครับผมกบน.กพช.แล้วก็กบงนะครับผมก็อาจจะโซฮอล์95อยู่ที่2บาทต่อลิตรนะครับผมดีเซล B7 ก็ประมาณ1บาทกว่านะเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ2บาทต่อลิตรนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมภาษีมูลค่าเพิ่มหรือก็คือ VAT นั่นเองก็คืออีก 7% นะครับผมของราคาน้ำมัน คิดดูนะเราโดน โหมันตั้งแต่ราคาน้ำมันดิบเนาะ ภาษีนู่นภาษีนี่ แล้วก็ 10% ของภาษีนี่รวมๆๆๆแล้วก็มาเจออีก 7% ของทั้งหมดนะครับมันก็เลยกลายเป็นเยอะนั่นเองนะหลายๆคนก็เคยอ่านใน Facebook มาผมก็เคยอ่านมาว่าแบบ อุ๊ยบางคนขับรถข้ามไปเติมน้ำมันที่มาเลถูกกว่าอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนไงที่จะทำได้เนาะแต่ว่าเราก็รู้ไว้นะครับว่าโครงสร้างของน้ำมันเรามีอะไรบ้างนะครับก็เอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันดูมาโดยตลอดนะครับผมก็มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com